ผู้ใดอยากได้ก็ รหัสสอเสือเลข2ค่ะนะคะแล้วใครอยากได้น้ำพริกเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะนะสอเสือเลข2นะคะ เขาเรียกว่าสวยมากนี่ด้านหน้านะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนกันน้ำเรียบร้อยใครอยากดูพิธีที่ทำที่คำชะโนดให้ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะที่รักนะคะ
วิแต่ เลขวันนี้สวยเนาะอาจารย์เนาะ
เลขโคตรสวยเลยค่ะอาจารย์นะคะ
เนี่ย เลขสวยอะ เลขสวยจริงๆเลขบอกเลยว่าเลขงวดนี้สวยมาก
นะ เลขปังมากเลยซ้ำไป 186
แล้วเลขอาจารย์ชั ดบอกไว้ตั้งแต่วันแรกที่หวยออกไปแล้วใช่ไหมว่า826งวดนี้ขอฝากเลย 826
เดี๋ยวจะให้อาจารย์ชัด จะให้ดูเลขที่อาจารย์ชัดฝาก3ตัวแดงๆไว้
นะ 826เนี่ยบอกไว้ตั้งแต่วันแรกที่หวยออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้มาได้186มันอะไรที่มันสมบูรณ์มาก
เดี๋ยวบอกก่อนนะคะเมื่องวดที่แล้วเราได้เลขนี้ไปจ้ะ อาจารย์ชัดฝาก3ตัวแดงๆคือเลขนี้ไปจ้ะที่รักขา อาจารย์ชัดฝาก3ตัวแดงๆไปคือเลขนี้นะ คะนะ สำหรับใครที่ฟังอยู่นะคะนะเห็นไหมเอ่ยนะคะ
โอ้จุดปังได้พ่อปู่มาเงินไม่ขาดมือ
รับมาถูกเลยค่ะตั้ง บูชามาตั้งแต่วันทำพิธีเลยจ้าพี่น้อยชนะ นี่พี่น้อยชยานันมานี่นะคะเขาบอกเลยค่ะรับมาถูกเลยค่ะ บูชา ตั้งแต่วันที่ทำพิธีเลยค่ะนะคะรุ่นนี้เนาะพี่น้อยเนาะใช่ไหมคะ นี่มีคนถามอาจารย์เคเข้ามาเยอะมากในข้อความแชท Facebook หลังไมค์บางคนมาดูย้อนหลังไงรุ่นไหนที่เขาถูกรางวัลที่5กันนะอาจารย์เคก็เลยบอกว่ารุ่นนี้จะพี่จ๋านะคะนะรุ่นนี้และรุ่นไหนนะที่เขาจุดเลขทูบแล้วได้620กันรุ่นนี้ค่ะทีละขานะมึงงวดที่แล้วนะคะใครอยากได้ก็รหัสสอเสือเลข2จ้ะสอเสือเลข2นะคะนะ สอเสือเลข2สวยมากดูที่คอค่ะที่รักขาโชเกอร์ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะทำพิธีแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะทำพิธีแล้วเรียบร้อยด้วย
อาจารย์ขา เลขที่ฝากไว้งวดที่แล้ว
งวดก่อนนี้ฝากไว้972นะคะเลขทูบ1เลขทูบ2ได้620นะคะเลขทูบได้เข้า620 3ตัวหน้าลอตเตอรี่ค่ะนะคะแล้วก็เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1คือ972นะคะและอาจารย์ชัดเขาก็ซื้อไว้อย่างนี้ค่ะที่รักขา อาจารย์ชัดเขาซื้อไว้ว่า2972แบบนี้เลยนะคะเมื่องวดที่แล้วนะคะอาจารย์แค่จะให้ดูอะไรอย่าเพิ่งดูวันที่นะ292972ที่รักขา5ใบ ไม่เป็นของงวดที่แล้วเป็นของ2พฤษภาถ้าเป็น1ของ1มิถุนายนนะยิ้มเป้ยเลยนะอาจารย์ชัดอันนี้เป็น2พฤษภาซะสินะคะที่รักขานะคะไม่งั้นนะ จะเป็นของ1มิถุนายนนะคะ ถ้าเป็น1มิถุนาอาจารย์ชัดเขาซื้อแบบนี้ไว้ค่ะนี่2972 2972ไม่ใช่อะไรนะที่รักนะคะเป็นเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนรถเราเลขท้าย4ตัวคือ2972นะที่รักนะคะแล้วก็1มิถุนาซื้อแบบนี้ไว้ นะคะ ทำไม1 มิถุนาไม่เป็นของ2 พฤษภาละทีละ50 ใบจะแจกทุเรียน3 วัน5 ใบจะแจกทุเรียน3 วัน 3 คืน <laughs> เล่าที่ไรขำทุกทีไปเจอลอตเตอรี่ตัวเองมาไม่น่าเชื่อเนาะเมื่องวดที่แล้วลอตเตอรี่ออกอะไรคะ แล้วรางวัลที่1 29 29 72ตัวนี้เด๊ะๆเลย แต่น่าจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น1 มิถุนายนนะไม่น่าจะใช่2 พฤษภาคมที่รักนะไม่น่าจะใช่2 พฤษภาคม64นะ5 ใบ <laughs> เกือบเลือกเกือบพี่ๆเรียกแกแค่แล้วไหมล่ะ
หัวเราะอร่อยเชียว
อร่อยอาจารย์หนูเห็นปุ๊บหนูนึกในใจถ้ามันใช่1 มิถุนาเนี่ย อาจารย์ชัดเขาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จะทิ้งไว้ก่อนไม่ค่อยได้ตรวจใช่ไหมที่รัก เกือบไป น่ะส่วน1 มิถุนาซื้อไว้แบบนี้ค่ะที่รักค่ะ
อ่ะ
1 มิถุนาซื้อไว้แบบนี้
อาจารย์ขา
2972นะคะ
เลขฝากเราหน่อยเลขฝากเราหน่อย
อันนี้เลข แล้วงวดที่แล้วเขาฝากไว้อย่างนี้นะ
น้ำพริกด้วยนะน้ำพริกแฟนเพจรออยู่
งวดนี้เราจะฝาก3ตัวแดงๆใครฟังอยู่ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์ไหนใครยังไม่ได้เลข3ตัวแดงๆที่อาจารย์ชัดเคยฝากไว้แบบนี้ เลขทะเบียนรถเขาฝากไว้ งวดนี้ รอบนี้ของ รัฐบาลไทยของวันที่16นี้อาจารย์ชัดเขาฝากไว้2หางแดงๆเขาเรียกเลขของเขาแดงๆเพราะว่าทาสีแดงเขียนสีแดง
แดงค่ะ
3ตัวแดงๆก็มาเอ้ยนะคะแล้วก็จะให้เลข2ตัวนะไปซื้อ2ตัวท้ายลอตเตอรี่จ้ะพี่จ๋า
5,174ค่ะ
5174ใช่ไหม5174ใช่ไหมฮะอาจารย์ 5,174 บาทเราได้เงินทำบุญพรุ่งนี้ 5,174 บาทนะคะจุดธูปไปแล้วจ้าแต่โชว์เลขธูปเลขธูปกับเลข ที่อาจารย์ชัดให้ไว้เหมือนกันเลยนะคะนะเหมือนกันเลยนะคะ5174 5174ค่ะนะคะที่ได้ทำบุญนะมี51ด้วยนะ5115ในสูตรนี้อีกอะ <laughs> มาจ้ะ มาจ้ะนะคะ3ตัวแดงๆงวดที่แล้วอาจารย์ชัดให้ไว้อย่างนี้3ตัวแดงๆงวดนี้ค่ะอาจารย์ชัดขึ้นให้หนูหน่อยค่ะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขกันนะคะนะจ๊ะซึ่งเราฝากไว้พี่ๆท่านไหนที่พึงชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อหวยนะคะก็สามารถที่จะแคปไว้ดูได้จ้ะอ้าวมา อาจารย์แค่เขียนแกะปากกาใหม่เลยนะ3ตัวแดงๆ3ตัวแดงๆนะคะ เขียนให้ใหม่เลย3ตัวแดงๆ เอา3ตัวแดงๆนะที่รักนะฮะ อาจารย์ชัดเขาฝากไว้ นะเขาฝากตั้งแต่งวดที่แล้วยันงวดนี้นะคะงวดนี้เขาก็ฝาก3ตัวแดงๆไว้ให้2หาง นะเลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่เนี่ยตรงกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าพี่ๆเห็นแล้วจะต้องประทับใจนะเห็นแล้วจะต้องประทับใจเลยว่าโอ้โห3ตัวแดงๆเมื่องวดที่แล้วนะเจ้าของเพจเกือบถูกนะ เกือบได้รางวัลที่1อะทีละขา แม่ นะเกือบได้เป็น JK แล้วไหมล่ะ <laughs> เกือบได้เป็น JK แล้วไหมล่ะที่รักนะ เพราะว่าได้มา4ตัวแล้วไงลุ้นแค่2ตัวหน้า29 29 72งี้ใช่ไหมอาจารย์ได้2972มาเลยนะฮะ นะ ที่รักขา3ตัวแดงๆอาจารย์ชัดให้เขียนแบบนี้เลยนะคะไม่ใช่อะไรนะเขาให้เขียนด้วยปากกาแดงปากกาแดงแล้วให้เขาตั้งชื่อของเขาว่า3ตัวแดงๆนะฮะ3ตัวแดงๆมา3ตัวแดงๆ
อาจารย์ชัดมีความเชื่อว่าสีแดงของอาจารย์ชัดจะเฮงมาก
อาจารย์ชัดเป็นคนจีนจึงมีความเชื่อเรื่องสีแดงนะคะ3ตัวแดงๆสำหรับ16มิถุนายน2564เลขแรก เอาเลข3ตัวแดงๆของเขาก่อนนะเพราะว่าเลขธูปของเขาเนี่ยมันทำไมได้ไปตรงอย่างนั้นล่ะ826มี2หางนะ3ตัวแดงๆที่เขาฝากไว้ของเขานะ
อาจารย์ แล้วถ้า826เนี่ย
มันกระดกเป็น829 ได้นะ
มัน 2มัน186อ่ะมันต้องเป็น286กับ186มันก็อาจจะเป็น786ได้นะ
ใช่
1อ่ะ
8 2 6
วิดีต้องฝากอาจารย์เขียนให้ด้วยนะ
ได้826ค่ะที่รักค่ะ
เขียนเลขกันอ่ะเลขกันอ่ะ
826ค่ะ826
เดี๋ยวดูเลขทูบดูเลข
3ตัวแดงๆเดี๋ยวจะสลับให้ดูเลขทูบอันนี้คือเลขที่เขาฝากนะและดูเลขทูบที่เขาให้จุดวันนี้จ้ะที่รักค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเลขทูบสลับ นี่
เขาจุดให้วันนี้
186
มี86ด้วยเห็นไหม มี86ด้วยเห็นไหม ที่รักมันใกล้เคียงกันเลยนะ อันนั้นคือ826อันนี้คือ186นะ เห็นไหมอันนี้คือเลขที่เขาฝากนะเมื่องวดที่แล้วเขาฝากไว้ให้3ตัวหางหนึ่งวันนี้เขาฝากไว้งวดนี้16มิถุนายนนี้เขาฝากไว้3ตัว2หางค่ะ
เราก็เลือกเอานะว่าเราจะเอา186หรือเราจะเอา826
นะคะ
หรือเราชอบทั้งสองก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะครับ
ก็ได้เหรออาจารย์
เราก็ไปลุยซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะ
นั่นสิ
อาจารย์ชัดก็ซื้อเรียบร้อยแล้วสำหรับลอตเตอรี่นะครับ
อาจารย์ชัดซื้อแล้วเดี๋ยววันนี้เราโชว์ด้วยนะเราจะโชว์ด้วยนะ3ตัวแดงๆระวังกระดกเป็น เดี๋ยวเขียนเลขกันกระดกไว้ให้ด้วยนะคะ นี่แกะของใหม่ให้เลยนะวันนี้แฟนเพจนะคะ เลขที่ระวังกระดกคือ8 2 9อาจารย์บอกอะไรนะคะอีกตัวหนึ่งของอาจารย์ในเลขเนี้ย
จะมัน782กับ786
ไม่ใช่ค่ะที่อาจารย์อยากได้อีกตัวหนึ่งค่ะ
ก็มัน186เลขทูปใช่ไหม
186ใช่ไหม
อาจารย์ชัดเกรงว่า7จะมาแทน1ได้
786ใช่ไหม
786กับ186อ่ะมันจะไปตรงกันกับเลขทูปไง
นะคะแล้วก็ นะคะ เลขที่เขากันไว้ให้นะเลขที่เขากันมาให้แต่จะเขียนตรงนี้ให้นะเลขที่สองเลขที่สองนะคะเลขที่สองค่ะที่รักขา782เขาฝากไว้ให้สองหางนะเดี๋ยวจะให้ดูเลขทูบแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูชุดสองตัวใกล้เคียงกันมากเลยที่รัก แทบไม่ต้องหาแทบไม่ต้องเพิ่มตัวนะคะไม่ต้องเพิ่มตัวซื้อลอตเตอรี่ใครซื้อลอตเตอรี่สองตัวแล้วนะเดี๋ยวลองดูได้นะคะ782แต่อาจารย์แค่เขียนให้นะอาจารย์ชัดเขาชอบสีแดง เขาตั้งชื่อของเขาว่า3ตัวแดงๆอ่ะเพิ่นว่านะคะ782ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วเดี๋ยวจะให้น้ำพริก2แถม1อร่อยมากกระปุกละ2ขีดแน่ กระปุกละ2ขีดกระปุกละ80 บาทเองนะคะซื้อ2ขวด2กระปุกวันนี้แถมให้อีก1กระปุกนะ ซื้อ160 บาทเนี่ยแถมให้อีก1กระปุกอีกอะนะฮะที่รักนะฮะ เห็นไหมจ๊ะ7 7 8 2 7 8 2และ826 826เลขที่พึงระวังเขาให้พึงระวังเฉยๆนะที่รักนะคะคือ829และ786ค่ะ729และ786ค่ะที่รัก ทันไหมคะแคปไว้นะ แคปไว้นะที่รัก ทันบะจ้ะทันบะจ้ะ ทันบะ ทันบะจ้ะ สวัสดีที่รัก หวยมาแล้วจ้า หวยมาจ้า นะคะ ทันบะจ้ะทันบะจ้ะ1 2 3 4 5ค่ะ ใครไม่ทันบอกได้เมื่องวดที่แล้วเขาฝากไว้เดี๋ยวดูให้ดูลอตเตอรี่วันงวดนี้ที่อาจารย์ชัดซื้อไว้ นะคะ
นี่แค่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่งนะที่รักนะเดี๋ยวอาจารย์เค
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะของลอตเตอรี่นะคะขออนุญาตไม่ให้ดูชุดข้างหน้านะคะ เดี๋ยวพอถูกมาแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเรียกเจ๊เคไม่ถูกเดี๋ยวตามถึงบ้านทำไง <laughs> นะอันนี้ของสามี เขาบอกว่าเราก็แตะลิปสติกแล้วติดไว้ที่ใบ <laughs> รอยนิ้วมือนี่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ <laughs> ที่รักค่ะ ลอตเตอรี่โชว์ค่ะโชว์ลอตเตอรี่นะ
เนี่ยอาจารย์ชัดได้7826มาเห็นไหม
7826เห็นไหมคะอาจารย์ชัดเขาได้ของเขามาจริงๆ
เนี่ย
เลขทะเบียนรถเขาคือ7826ค่ะที่รัก
เวลา อาจารย์ชัดซื้อลอตเตอรี่ก็จะไปดู3ตัว4ตัวต้องให้ได้ครบเมียดูตลอดถ้าไอ้29.2เนี่ยคือซื้ออย่างเงี้ยมาตลอดเหมือนกัน
ใช่ อันนี้โชว์แล้วโชว์แล้วพี่ๆแคปทันไหมคะ1 2 3
โอเคค่ะ
เรียบร้อยนะคะ